สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ กลับมาอีกแล้วนะฮะ คลิปนี้นะครับเราจะมาวิเคราะห์สินค้าเมื่อวานกันนะครับ ดูแล้วว่าเฮ้ย ธุรกิจนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็คือครีมตัวนี้นะครับ วิเคราะห์ keyword ของธุรกิจนี้นะครับว่า มันจะไปต่อดีไหมอะไรประมาณนี้ เพราะว่าสินค้าตัวนี้ก็นับว่าขายดีพอสมควรเลยนะครับ อย่างแบรนด์นี้จริงๆไม่ดังเลย 16 โซ นะครับกำไรก็ อยู่ใน Shopee นะครับ ราคา 149 บาทนะครับ นี่คือกำไรค่าส่งอีกประมาณ100นะ ครับ ลบไอ้นี้ไปกำไร 300 เลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ เลยเราจะมาวิเคราะห์ธุรกิจนี้กันนะครับ อ่ะแต่ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay Amazon นะครับ แนะนำถ้าใครอยากเริ่มต้นก่อนแบบง่ายๆนะ แนะนำว่าเริ่มต้นทำ eBay ก่อนนะครับ มันทำง่ายแล้วก็เพื่อนๆสามารถจับธุรกิจแบบจับเสือมือเปล่าได้เลย ไม่ต้องลงทุนสรรหาสินค้า Shopee Lazada eBay ไม่ใช่ Shopee Lazada 7 Makro Lotus Big C มาขายก่อนได้เลย โดยที่ไม่ต้องซื้อก่อน หารูปมาให้ได้พอ นะครับ อ่ะ มาเข้าเรื่องธุรกิจตัวนี้กันเลยนะครับ นี่หนึ่งวันนี้ก็สมาชิกของโอ๊ตออนไลน์นี่แต่ปัญหาของหลายๆคนคุณรู้ไหม ทำงานคนเดียว ผมจะบอกนะจริงๆการทำ eBay เดือนแรกคุณขายได้ 2-3 ชิ้นนี่ถือว่า success แต่บางคนไม่เคยรู้โอ้อะไรวะกูเหนื่อยมาตั้งเดือนนึงขายได้2ชิ้นกูไม่ทำละคุณหารู้ไหมว่าถ้าคุณยังลงต่อไปทุกวัน วันละชิ้น2ชิ้น6เดือนคุณดูสิแล้วก็ตั้งเป้าหาของที่มีกำไรจริงๆอย่างเพื่อนคนนี้คุณเปิ้ล ขายของ1ชิ้นเอง98 ดอลลาร์ เกือบ 3,000 บาท ในวันนี้ได้มา1ออเดอร์ทุนสินค้า500ค่าส่ง800นี่ชิ้นเดียวนะนี่ชิ้นเดียวนะนี่คุณเปิ้ลบอกมาชิ้นเดียวนะ ไอ้98นี่ตีจริงๆยุคนี้มัน 3,100 ด้วยนะ อ่ะ ทุนสินค้า500บวกๆผมให้600เลย อ่ะ ค่าส่งอีก800คุณดูครับขาย eBay ครับถ้าคุณหาของเป็นเทคนิคนี้แหละที่ผมจะสอน ในคลาสของผมคุณเปิ้ลตอนแรกอยากทำ Amazon ด้วย แต่ Amazon มันต้องลงทุนผมก็แนะแนวคุณเปิ้ลว่าเฮ้ยทำ eBay ก่อนดีไหม มันจับเสือมือเปล่าได้ไม่ต้องลงทุน คุณเปิ้ลนี่เป็นบุคคลที่ พูดเลยว่าต้องเก็บเงินเรียนมหาลัยคุณเปิ้ลก่อนมาเรียนผมเนี่ยเขาต้องไปทำงานแบบเหนื่อยแลกเงินเพื่อเอาเงินไปโรงเรียนที่มหาลัย แต่หลังจากที่เขารู้จัก eBay แบบผมสอนเขาอย่างเงี้ย เขาไม่ต้องคืองานเขายังไปอยู่ส่วนหนึ่งแต่มันมีรายได้เพิ่มดูเดชชิ้นเดียวเนี่ยกำไร 1,700 ขายได้1ชิ้นเท่านั้นนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญของที่ผมพูดเสมอว่าขายฝรั่งกำไรดีคุณดูไปเลยก็ได้ ของที่ขายใน Shopee ส่วนใหญ่แล้วกำไรกี่บาท คุณต้องขายกี่ชิ้น คุณต้องมานั่งนะ บางคนไม่เคยทำไม่รู้นะ คุณลองนั่งแบบเอากล่องมาแบบไม่ต้องขายจริงก็ได้ แล้วลองทำเป็นแพ็ค bubble สัก 20 กล่องว่าคุณใช้เวลากี่ชั่วโมง ชิ้นนี้ชิ้นเดียวคุณเปิ้ลใช้เวลาไม่นานเพราะมันแค่กล่องเดียวกำไร 1,700 นะ แล้วก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่มอะครับ ที่ผมบอกว่าคุณเปิ้ลก็เป็นเดือนแรกคุณเปิ้ลขายได้ 2-3 ชิ้น แต่เขาไม่ท้อเขายังลงต่อไปนะครับ เนี่ยในกลุ่มก็จะมีบอกเนี่ยมีเพื่อนที่มันเกิดขึ้นจริงละเนี่ยเขาลงทุกวันคุณเบบี้นาลีนี่เขาก็ลงทุกวัน ตอนแรกเขาเรียนกับผมไปตอนยังไม่มีกลุ่ม มันอยู่โดดเดี่ยวไงพออยู่โดดเดี่ยวเฮ้ยกูไม่ทำมันรู้สึกแบบไม่รู้สิมันท้อ แต่พอผมสร้างกลุ่มคุณเบบี้นาลีนี่ก็เป็นคนที่เข้ามาตั้งแต่ต้นๆนะครับ แต่ตอนนี้ออก 6 ชิ้นภายใน 2 เดือนผมบอกเลยปกติ แต่ตอนนี้คุณนาลียังโพสต์ทุกวัน นะฮะคุณนาลีเนี่ยยังโพสต์เนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณปุ้มก็ลงเริ่มมีแบบเพื่อนๆมาลงแล้วก็ให้กำลังใจกัน และเดี๋ยวนะฮะใครยังไม่เริ่มต้นเนี่ยคุณดูคลิปผมนี้ไว้ แล้วอีกประมาณสักคุณนาลีเขาบอกภายใน 2 เดือนละเหลือ4 เดือน 4 เดือนตอนนี้ปลายปีเอาง่ายๆคุณลองเข้ามาตอนเมษาพฤษภาว่ากลุ่มของผมที่ผมจะเอามาอวดในคลิปนี้มันเป็นยังไง มันสำคัญจริงๆนะกับการทำงานคนเดียว แต่ว่าส่วนหนึ่งแหละ คนที่เรียน eBay กับ oatonline ไปแล้ว ผมพูดเสมอนะครับ แจ้งผมมา แจ้งขอเข้ากลุ่มมา ไม่คิดเงินเพิ่มอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆเห็นแรงบันดาลใจ เห็นเพื่อนๆเห็นรุ่นพี่ว่าขายได้กำไรตั้ง 1,700 เห็นเพื่อนๆเฮ้ยเขาเริ่มขายได้แล้วนะ แต่อย่างที่ผมบอกภายใน 2-3 เดือนแรกยอดอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ แต่คุณต้องทำให้ได้วันละชิ้นเป็นเวลา 6 เดือน แล้วเดี๋ยวคอยดูระเบิดระเบ้อเลยกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เพิ่งเปิดมาประมาณ 3 เดือนนะครับ แต่ก็มันมีบางคนแหละทำตั้งแต่วันแรกก็เป็นส่วนน้อย บางคนก็จ้องเพื่อนๆอยู่ยังไม่ทำก็มีเยอะ แต่นั่นแหละ เดี๋ยวผ่านไปอีกสักประมาณกลางปีหน้านะฮะ คุณจะเริ่มเห็นคนที่ทำมา 6 เดือนเต็มๆ คนที่แบบว่าเท่าที่ผมเห็นนะประมาณ 6-7 คน 6-7 คนเนี้ยกลางปีหน้าเขาจะมาสร้างแรงบันดาลใจอะไรในกลุ่มอีกเยอะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเชิญชวนนะครับ เพื่อนๆรุ่นเก่านะครับ ที่เห็นคลิปนี้แล้วนะฮะ แบบเฮ้ยทำไมฉันไม่ success วะ ลองเข้ามาในกลุ่ม เห็นเพื่อนๆแล้วก็ลองทำตามในกลุ่ม เห็นสิ่งที่ผมบิ้วในกลุ่มนะครับอยากให้มันตั้งใจจริงๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกลุ่มนี้ นะครับ ก็เชิญชวน แล้วก็เพื่อนๆรุ่นใหม่นะครับ ใครที่มาสมัครโรงเรียนกับ eBay กับ oatonline แล้วก็แจ้งด้วยว่าขอเข้ากลุ่มครับ อยากเข้ากลุ่มครับ แน่นอนฮะ ผมเชิญเข้ากลุ่ม ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับคอร์สเรียนทั้งสิ้นนะครับ อย่างน้อยผมคิดว่าอยากให้แบบคนที่มาเรียนกับผมเนี่ย คุณได้กำไรเท่ากับค่าเรียน ทุกคน win-win คุณได้ความรู้ กำไรคุณคืนทุนหมดละค่าเรียน เพราะว่าเราขายของ eBay แบบจับเสือมือเปล่า ขายของครับสั้นๆครับ นี่นะคือเพื่อนที่เริ่มทำ eBay มาก่อนนะครับ จนยอดขาย eBay หลักแสนนะครับ แล้วก็พอเข้าใจอย่างถ่องแท้ในการขายออนไลน์ก็คือเริ่มทำ Amazon นะครับ ภาพนี้ก็คือเริ่มทำ Amazon มาประมาณ 6 เดือนนะครับ ยอดขายล่าสุดเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คลิปนี้ผมอัดเดือนธันวากลางๆเดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูยอดพฤศจินะครับ ยอดพฤศจิก็ดูตามนี้ 1.2 1.4 ก็จะประมาณ 1,300 กว่าเหรียญนะครับทำมาแล้ว 6 เดือนแล้วก็เจริญเติบโตขึ้นทุกเดือนเลยครับ นี่ก็คือ เพื่อนๆที่เริ่มทำ Amazon นะครับ หลังจากที่ eBay เริ่มรู้แกว เริ่มรู้ไส้ยอดขายเป็นแสน แล้วก็มาต่อยอด Amazon นะครับ อัปเดตให้นะฮะ นี่มือใหม่สมาชิกโอ๊ตออนไลน์ก็ลง1นะครับ แล้วก็เพื่อนๆบางคนนะฮะ นี่ทำ eBay มา 2 เดือน นี่เป็น ID ใหม่ นี่เป็นเรื่องปกติเลยนะ แต่บางคนถ้าเพิ่งเริ่มทำไม่เข้าใจนะครับ ลง 1 ออก 3 เลยนะฮะ วันนี้นะฮะ เก็บ feedback ได้ 15 แต้ม นี่เพื่อนก็มารายงานนะครับ แล้วก็ปรึกษาเรื่องอื่นในกลุ่มนะฮะ ผมก็เชิญชวนนะครับ เพื่อนๆสมาชิก eBay เก่าของโอ๊ตออนไลน์นะครับ แจ้งขอเข้ากลุ่มได้นะครับนะ เข้ากลุ่มฟรีไม่คิดเงินเพิ่มอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับผม อ่ะ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็สินค้าตัวนี้ธุรกิจนี้นะครับ ผมก็เอา keyword ไปศึกษานะครับใน Google นะครับ ก็ตลาดเนี่ยมีคนค้นหานะครับบน Google ถึง 300,000 นะครับ แล้วก็ดูจากกราฟแล้วนะครับ ยังดีฮะ ยังโตคือไอ้จะบอกเอ้ามันลงไม่ใช่เหรอ มันระหว่างทางเห็นไหมมันก็มีขึ้น แล้วก็มีลง แล้วก็ขึ้น เห็นไหมแล้วก็มีลง ช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงลงแต่เดี๋ยวมันก็จะขึ้นสูงขึ้นไปอีกในฤดูของมันนะครับ ก็ประมาณเดือนพฤษภา จะขายดีก็คือประมาณกลางๆปีนะครับ ช่วงนี้นะฮะ อันนี้ช่วงนี้ล่าสุดบน Amazon นะฮะ key นี้อาจจะดูน้อยไปหน่อย แต่ว่ามันเป็น key ที่เราคิดเองไงนะครับ มันจะมี key อื่นอีกที่เป็นหมื่นๆเลย ก็ถือว่า เป็นธุรกิจที่ work เหมือนกันบน Amazon นะครับ ไอตัวนี้ก็คือตัวที่ผมเปิดไปเมื่อกี้แหละนะครับ เสร็จแล้วพอเราไปดูต้นทุนนะฮะสินค้าทั่วๆไปแนวนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นพวก แนวของสวยๆ งามๆนะครับ ประเภทนี้นะฮะต้นทุนก็ไม่กี่บาทเองในแต่ละตัวเพื่อนๆดูสิ เห็นไหมนะครับแต่มีบางตัวเป็นแบรนด์ดังหน่อยอันนี้ขายแพงอาจจะเราก็ไม่เลือกมาขายเราก็เลือกพอดีพอดีแล้วเราก็อาจจะไปดูรีวิวหน่อยว่า ตัวเนี้ย ลูกค้ารีวิวว่าจะใช้แล้วดีไหมคือเราเลือกสินค้าที่มีคุณภาพใช้เห็นผลจริงด้วยนะครับพยายามเลือกนะครับแต่ว่าจะไม่เอามาจากต่างประเทศนะเชื่อของแนวเนี้ยเอาคนไทยขายด้วยนะครับ1ของต่างประเทศเราไม่รู้เรื่องคุณภาพ2ความช้าของสินค้ากว่าจะได้มาเป็นเดือนด้วยแต่ถ้าเกิดเราเลือกโอ้ยนี่ต่างประเทศหมดเลยนี่หว่า อย่างนั้นเนี่ยคนไทยอะเนี่ยจังหวัดคนไทยนะ55ชิ้นก็ยังโอเคไอ้55 บาทนะครับ140กว่าชิ้นนะฮะ คนนี้ก็ปทุมธานีนะฮะ100กว่าบาทแต่ดูแล้วถ้าเราไปขายใน eBay 400-500 กำไรแน่นอนนะครับแล้วก็หนึ่งสินค้าเพื่อนๆอาจจะหาได้หลากหลายแบรนด์คุณได้เป็น10 สินค้าเลยนะคุณลงได้เป็นเกือบเดือนนะถ้ามาสินค้าประเภทนี้นะครับ ดูแล้วก็ยังน่าสนใจอยู่นะครับแล้วก็การค้นหานะครับบน Google เป็น 300,000 นะครับ บนAmazon นะฮะคีย์ตรงๆเลยตัวนี้นะแต่ที่ผมคิดคือปกติบางตัวที่ผมคิดยังเจอหลักร้อยเลยนะหรือมันน้อยแต่นี่คือมันก็ยังใช้ได้อะ 3,500 แต่ก็มีหลักหมื่นด้วยเหมือนกันนะครับมีหลักหมื่นก็ถือว่า ใช้ได้แหละ นะ ออกแนวบำรุงนะฮะบำรุงผิวหน้านะครับธุรกิจนี้นะครับใช้ได้นะฮะ ใช้ได้โอเคนะใช้ได้เลยตัวนี้นะฮะแนวนี้แหละนะแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวนี้ตัวเดียวนะ เพื่อนๆจะเอาแบรนด์อะไรก็ได้นะครับเพราะขนาดตัวนี้ผมดูแล้วอันแบรนด์บน eBay ยังขายได้ตั้ง16ชิ้นนะฮะกำไร300นะครับชิวๆเลยอ่ะสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ต้องการเฉลยนะครับว่าธุรกิจนี้ keyword อะไรธุรกิจนี้เทรนด์ดีอย่างเงี้ย เราน่าจะหาจาก Shopee มาขายไหมจับซื้อมือเปล่าไม่ต้องลงทุนกลุ่มเพื่อนๆสมาชิก eBay นะครับแจ้งขอเฉลยมาได้ที่โค้ด A142 A14122021K1 นะครับเป็นธุรกิจเลยนะครับเป็น keyword นะตัวนี้นะครับไปต่อยอดได้อีกหลายสิบสินค้าจะหาในเซเว่นก็ได้นะฮะในเซเว่นมาขายก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบ ไปดูใน Lotus นะครับหรือใน Shopee อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับอ่ะขอมาได้นะฮะเฉลยชิ้นนี้ผมว่าตัวนี้ก็น่าเอามาขายเหมือนกันนะครับ อ่ะ โอ๊ตออนไลน์นะครับสอนคุณขาย eBay ขายฝรั่งกำไรดีชิ้นหนึ่งเนี่ย200-300 400 500นะฮะถ้าอนาคตคุณทำได้นะฮะลงอย่างสม่ำเสมอ6เดือนผ่านไปเนี่ยคุณอาจจะได้กำไรจากการขาย eBay วันละ 1,000 บาทบอกเลยว่า อยู่สบายละหักค่าใช้จ่ายนู่นยังมีเงินเก็บเป็นหมื่นต่อเดือนได้สบายๆเลยนะครับก็ลองทำเองดูแต่ถ้าใครอยากซื้อประสบการณ์ไม่อยากลองผิดลองถูก ซื้อประสบการณ์การเรียนเลยนะครับขอแนะนำ oatonline.com เป็นทางเลือกนะครับติดต่อได้ที่ 0661599399 line @oatonline นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนะครับยังไงก็ฝากนะฮะ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆนะครับหากเห็นคลิปนี้บน YouTube ยังไงถ้าคิดว่าช่องนี้ดีมีประโยชน์ยังไงก็ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ